สวัสดีครับ ผม Kru Pank นะครับ และนี่คือดรชัว Chennel ครับ คลิปในวันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงหลักการในการสร้าง Database ใน Microsoft Access ในเรื่องของวิธีในการสร้างอาจารย์ได้พูดไว้แล้วนะ เดี๋ยวอาจารย์จะแปะลิงก์วิธีในการสร้างฐานข้อมูลไว้ที่ใต้คลิปนะครับ แต่วันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงหลักการในการสร้าง Database เรามีหลักการยังไง ในการตั้งชื่อ Table ตั้งชื่อไฟล์ Database การตั้งชื่อ field นะครับ และก็การเลือกใช้ type ข้อมูล เนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นยังไงเข้าไปดูกันได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของข้อมูลกันก่อนนะครับ ว่าข้อมูลแบบไหนที่เราจะเอามาสร้าง Database ในคลิปนี้นะ อาจารย์ได้จำลองขึ้นมานะครับ อาจารย์ได้จำลองข้อมูลของ username นะการสมัครสมาชิกเข้ามาในโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งหรือว่าเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะครับ ซึ่งเขาจะมีการจัดเก็บในส่วนของ user ID ซึ่งเป็นรหัสนะครับ username นะครับ password นะครับวันที่สมัครชื่อของผู้สมัครนะครับ และก็เงินเดือนของผู้สมัครด้วย และก็สถานะของผู้สมัครนะครับ จะสังเกตเห็นว่าในส่วนของหัวคอลัมน์นะครับเขาจะมีการตั้งชื่อคอลัมน์ว่า user ID นะครับเอาไว้เก็บ ID นะ username เอาไว้เก็บ username password เอาไว้เก็บ password นะครับ date เอาไว้เก็บวันที่เราสมัครสมาชิกเข้ามานะครับ name เอาไว้เก็บชื่อสกุลนะครับ salary เอาไว้เก็บเงินเดือน และก็ status เอาไว้เก็บสถานะของพนักงานว่าพนักงานคนนี้ลาออกแล้วหรือยังนะครับ ถ้าลาออกแล้วนะครับ สถานะตรงนี้ก็จะเป็น false นะครับ แต่ถ้ายังทำงานอยู่สถานะตรงนี้ก็จะเป็น true นะครับ table นี้ตั้งชื่อ table ว่า user นะครับ ถ้าเราจะเอาข้อมูลในส่วนนี้นะครับ ไปสร้างเป็น database ใน Microsoft Access เราจะมีการตั้งชื่อ field ยังไง ตั้งชื่อ table ยังไง เลือกใช้ Data Type แบบไหนให้เหมาะกับชนิดของข้อมูลแบบนี้นะ โอเค เดี๋ยวอาจารย์จะพับลงไปก่อนนะครับ จากนั้นเปิด Microsoft Access ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็คือ Microsoft Access ในเวอร์ชัน2016 นะครับ การสร้าง Database เหมือนเดิมครับ คลิกที่ New นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในหน้า Home นะ เราอยู่ในหน้า Home นะครับ คลิกที่ New นะครับ จากนั้นนะครับเขาจะให้เราเลือกที่ในการจัดเก็บ Database และก็ตั้งชื่อไฟล์ Database ด้วยนะครับนะเดี๋ยวอาจารย์จะเลือกจัดเก็บไว้ที่ Desktop แล้วกันนะครับ ง่ายๆนะครับ ให้เราสังเกตในส่วนของ Save as Type ด้านล่างนะครับ ตอนนี้นะครับ สังเกตดูนะเมื่อเรา drop down ลงมานะครับ เราจะเห็น type ของ Database นะครับ มีอยู่ 3 type หลักๆนะ MDB MDB ACCDB นะครับนะตรงนี้จะเป็น Microsoft Access 2002 ถึง 2003 Format นะครับ อันที่ 2 จะเป็น Microsoft Access Database 2000 Format นะครับ และก็อันที่ 3 สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น Microsoft Access 2007 ถึง 2016 นะ นามสกุลของเขาก็จะเป็น ACCDB นะครับ เราจะเลือกใช้ยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Visual Basic นะครับ ในส่วนของ part การเชื่อมต่อฐานข้อมูลเราสังเกตดูนะ มันจะมีคำสั่งว่า provider เท่ากับ microsoft.jet.oledb.4.0 นะ ถ้ามีคำว่า.4.0 นะครับ ให้เราเลือกใช้ format ของ Database เป็น Microsoft Access Database 2002 ถึง 2003 format นะครับ นามสกุลของเขาจะเป็น .mdb นะ แต่ถ้าคำสั่งในการเชื่อมต่อฐานข้อมูลเป็น provider เท่ากับ microsoft.jet.oledb.12.0 12.0 นะครับ ให้เราเลือกใช้ตัวนี้นะครับ Microsoft Access 2007 ถึง 2016 Database นามสกุลจะเป็น .accdb นะ เลือกใช้ชนิดของ type ให้เหมาะสมกับ part ในการเชื่อมต่อฐานข้อมูลของตัวเองด้วยนะ โอเคนะครับ จุดนี้เดี๋ยวผ่านไปนะ เดี๋ยวอาจารย์จะตั้งชื่อไฟล์ Database แล้วกันนะครับ ตัวชื่อไฟล์ผมจะใช้เป็น mydb แล้วกันนะครับ เอาง่ายๆนะ mydb อย่างนี้นะครับนะส่วน type ผมจะขอใช้เป็น Microsoft Access Database 2002 ถึง 2003 format แล้วกันนะครับ นามสกุลจะเป็น .mdb นะ ผมขอใช้ตัวนี้แล้วกันนะครับ ผมใช้บ่อยนะจากนั้นกดโอเคนะครับ แล้วก็กดที่ปุ่ม create ได้เลยนะครับ ตอนที่เราเข้ามาโปรแกรมในครั้งแรกนะครับ เราก็จะเจอหน้าโล่งๆแบบนี้นะครับ พร้อมกับมี Table 1 บนแท็บนะ ตรงนี้ก็เป็น Table 1 เหมือนกันนะครับนะให้เราไปในส่วนของไม้บรรทัดด้านข้างเห็นไหมครับ คลิกหนึ่งที่นะครับ เราจะไปที่มุมมองดีไซน์นะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปในส่วนของมุมมองดีไซน์ได้นะครับ เขาจะให้เราตั้งชื่อ Table ก่อน เราควรจะตั้งชื่อ Table แบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลของเราก่อนนะ นี่คือข้อมูลที่เราจะเอามาสร้าง Database นะครับ สังเกตในส่วนของชื่อชีตนะ จะมีการตั้งชื่อชีตว่า user เราควรจะใช้ชื่อ table ว่า user หรือไม่นี่นะ ควรจะใช้ไหม อาจารย์ตอบเลยว่าไม่แน่ใจคำว่า user อาจจะไปซ้ำกับคำสั่งในการเชื่อมต่อฐานข้อมูลก็ได้ ดังนั้นแล้วนะครับ หลักการในการตั้งชื่อ table เราควรจะใช้ข้อความบวกกับ underscore ด้วยนะครับ หรืออย่าอ้างชื่อชื่อนั้นโดยตรง ยกตัวอย่าง ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ชื่อ table ว่า user นะครับ user อย่างนี้ เราควรจะใช้เป็น u user อย่างนี้ U user ก็ได้นะครับ หรือเราจะใช้เป็น tbl_user อย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่เราไม่ควรที่จะใช้เป็น user อย่างนี้นะครับ อาจารย์แนะนำให้ตั้งเป็น tbl_user อย่างนี้นะครับ ให้ใช้อย่างนี้นะครับ จะดีกว่าปลอดภัยกว่านะครับ แล้วก็ชัวร์กว่าด้วยนะจากนั้นนะครับกดโอเคเข้าไปเราก็จะเข้าไปสู่มุมมองดีไซน์นะครับ สังเกตเห็นว่าในมุมมอง Table เห็นไหมครับ เราก็จะมี Table อยู่1 Table ปรากฏขึ้นนะครับ พร้อมกับชื่อ Table ว่า tbl_user ไม่ซ้ำกับคำสั่งนะครับ หรือว่าฟังก์ชันใดๆแน่นอน เรามาดูหลักการในการตั้งชื่อ field กันบ้างนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของเรานะครับ เดี๋ยวอาจารย์ขอแบ่งเป็น 2 จอแล้วกันนะครับAccess ก็มาจอนี้อย่างนี้นะครับ อันนี้ขอย่อเข้าไป โอเคนะข้อมูลของเรานะครับ คอลัมน์แรก user ID เราควรจะตั้งในส่วนของ field name ตรงนี้นะครับ หรือว่าคอลัมน์ในการจัดเก็บข้อมูลใน Access เป็น user ID ไหม อาจารย์บอกเลยว่าไม่ควรนะครับ ไม่ควรเพราะอะไรคำว่า user ID อาจจะไปซ้ำกับคำสั่งในการเชื่อมต่อฐานข้อมูลนะจริงๆนะครับ อาจจะไปซ้ำกับคำสั่งในการเชื่อมต่อฐานข้อมูลนะมันเป็นคำเฉพาะในโปรแกรมนะครับ พวก user ID username password คำว่า date name อย่างนี้นะครับ หรือว่า status อย่างนี้นะครับ มันอาจจะไปซ้ำกับคำสั่งในโปรแกรม ดังนั้นแล้วนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหานี้ ในส่วนของ user ID เราควรจะใส่เป็นอะไรครับถ้ามันเป็นข้อมูลของ member นะครับ สมมุติว่าข้อมูลนี้ก็คือข้อมูลของ member หรือเป็นข้อมูลของพนักงานอย่างนี้นะครับ พนักงานก็ employee ใช่ไหมครับถ้า member เราอาจจะใช้เป็น member หรือว่า customer ก็ได้นะครับอ่ะถ้าตรงนี้เป็นส่วนของพนักงานอาจารย์พูดถึงพนักงานใช่ไหมตอนแรกนะครับ อาจารย์ก็จะใช้เป็น employee นะครับ employee ตัวย่ออาจารย์ก็จะใช้เป็น emp_id อย่างนี้ สังเกตตรงนี้นะครับ ID ของเขาจะขึ้นต้นด้วย 0001 เป็นการ insert ID เข้ามาไม่ได้รันอัตโนมัตินะ ดังนั้นแล้วนะครับในส่วนของ Data Type เราควรที่จะเซฟเป็นแบบไหนนะครับ อาจารย์แนะนำเป็น short text หรือว่า text นะครับ นะเพราะว่าอะไรนะครับในการค้นหาข้อมูลเข้ามาเขาก็จะ search keyword ในการค้นหาว่ารหัส 001 ใช่ไหมครับ 0001 อย่างนี้นะครับ 0002 อย่างนี้นะครับเขาจะ search เข้ามา มันเป็นข้อความในการ search เข้ามา ดังนั้นให้ใช้เป็น short text ดีกว่านะครับ ถ้าเป็นข้อมูลในการ insert เข้ามานะ ตรงนี้เขา insert เข้ามานะครับ ให้ใช้เป็น short text นะ ต่อมานะครับ field username field ที่ 2 นะครับ เก็บข้อมูลของ username เราควรใช้เป็น username ไหมก็ไม่นะครับ ตามที่อาจารย์บอก เดี๋ยวมันไปซ้ำกับคำสั่งหรือคำเฉพาะในโปรแกรมนะครับ ดังนั้นแล้วเราควรจะใช้เป็น emp user ดีกว่า ตรงนี้เป็น text ใช่หรือไม่นะครับ ข้อความในส่วนนี้มันเป็น text นะครับเราก็ใส่เป็น short text นะ type นะครับ ควรเลือกให้เหมาะสมกับข้อมูลนะ ใส่เป็น short text ไปเลย นะครับ จากนั้น field ที่ 3 นะครับ เก็บ password นะครับ เราก็ใช้เป็น emp_pass หรือ emp_password ก็ได้ นะครับ Data Type ก็เก็บเป็น short text เหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากว่าอะไรนะครับ password นะครับ เราเก็บเป็นตัวอักษรนะครับ มันก็มีทั้งตัวอักษรและตัวเลขนั่นแหละนะครับ แต่ว่าอะไรที่มันเป็นตัวเลขเราควรที่จะเก็บ type มันเป็น number ไหมนะครับ เราต้องคิดก่อนว่าตัวเลขตัวเลขนั้นน่ะเราเอามันมาคำนวณไหม password เนี่ยเราไม่ได้เอาเขามาคำนวณนะครับ เราเอาไว้อ้างอิงการล็อกอินเข้าใช้งานนะครับ ดังนั้นแล้วเราเก็บเป็น short text หรือว่า text ไปเลย นะครับ นะ field ต่อมานะครับจะเป็นวันที่เขาสมัครวันที่เขาสมัครก็คือ date นะครับ เราควรจะใส่ชื่อ field ว่า date อย่างนี้เลยไหม date อย่างนี้เลยไหม ผมบอกเลยว่าไม่ควรเป็นอย่างยิ่งนะครับ คำว่า date เนี่ยเป็นคำเฉพาะในโปรแกรมเลยนะครับ เราไม่ควรที่จะตั้งชื่อ field หรือว่าคอลัมน์ให้มีชื่อว่า date นะครับ ไม่ควรนะครับ เราควรที่จะตั้งชื่อใหม่นะครับ หรือหลีกเลี่ยงการซ้ำกับคำสั่ง หรือว่าฟังก์ชันนั้นๆนะครับ เราควรที่จะใช้เป็น emp date หรือคุณจะใช้เป็น d date นะครับ d date ผมก็ไม่มั่นใจอีกแหละว่ามันจะซ้ำไหมนะครับ แต่ถ้าเราใช้เป็น emp_date อย่างนี้นะ ไม่ซ้ำแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับ การจัดเก็บข้อมูลในจุดนี้สังเกตดูว่าเขามีรูปแบบการจัดเก็บเป็นวันที่ นะครับเป็นวันที่เห็นไหมครับ ถ้าเขาจัดเก็บเป็นวันที่นะครับวันเดือนปี ให้เราเลือกในส่วนของ Data Type ให้เป็น Date Time นะครับ อย่างนี้ นะ Date Time ก็คือ type ของข้อมูลที่เอาไว้เก็บวันและเวลา ต่อมานะครับ name คำว่า name คำว่า name อาจารย์บอกเลยว่าอาจจะซ้ำกับคำเฉพาะในโปรแกรมหรือคำสั่งหรือฟังก์ชันนะครับ ดังนั้นนะครับเราก็ควรที่จะใช้เป็น emp name หรือ emp full name ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะจุดนี้นะครับ หรือเราจะใช้เป็น full name ก็ได้นะครับ full name ก็ไม่ซ้ำแน่นอน แต่ว่า name นั้นอาจารย์ไม่แน่ใจนะครับ โอเคนะครับ data type นะครับก็เป็น short text นั่นแหละนะครับ เนื่องจากว่าเขาเป็น text นะครับ ชื่อที่เก็บเข้ามาเขาก็เก็บมาในลักษณะของ text นะ ต่อมานะครับในส่วนของ salary หรือว่าเงินเดือนนะครับ ในส่วนของชื่อ field ควรใส่เป็น salary ไหมนะครับ ได้นะครับ เพราะว่าคำว่า salary นั้นอาจารย์คิดว่าคงไม่ซ้ำกับคำเฉพาะหรือคำสั่งในโปรแกรมแน่นอนนะครับ เราอาจจะใส่จุดนี้ว่าเป็น salary เลยก็ได้นะครับ salary อย่างนี้เลยก็ได้นะครับ ไม่ซ้ำแน่นอน นะครับ หรือคุณจะใช้เป็น emp salary อย่างนี้นะครับ ก็ไม่ผิดนะครับ แต่ data type สังเกตดูนะ salary นะครับ มีการจัดเก็บข้อมูลในรูปแบบของตัวเลขคำถามเกิดขึ้นว่าเราจะเอาข้อมูลจุดเนี้ย มาคำนวณไหม แน่นอนเราจะต้องมีการคำนวณเงินเดือนนะครับ อาจมีการคำนวณเงินเดือนเกิดขึ้นในการใช้คำสั่ง SQL นะครับ หรือว่าภายในโปรแกรม ดังนั้นแล้วนะครับ type ที่เหมาะสมในการเก็บเงินเดือนนะครับ หรือว่าตัวเลขที่เราเอาไปคำนวณคือ number ส่วน field size นะครับ field size ก็คือรูปแบบการจัดเก็บ รูปแบบการจัดเก็บนะครับ มีอยู่ 2 รูปแบบนะ แบบแรกนะครับ long integer เห็นไหม long integer ก็เอาไว้เก็บตัวเลข แต่เป็นจำนวนเต็ม คำว่าจำนวนเต็มคืออะไร จำนวนเต็มก็คือจำนวนของข้อมูลตัวเลขที่ไม่มีทศนิยม สังเกตดูซิเงินเดือนมันมีการเก็บในรูปแบบทศนิยมหรือไม่นะครับ นี่ เห็นไหม แถวนี้นะครับ มีการเก็บข้อมูลในรูปแบบทศนิยมนะครับ 55,500.50 นะครับ หรือว่าจุด5นะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ หากเราเลือกใช้ field size ในส่วนของ emp salary เป็น long integer เมื่อไหร่นะครับ จุด05 ของเขาจะหายไปทันทีนะครับ Field นี้เขาจะไม่เก็บจุดทศนิยมไว้นะครับ อะไรที่เป็นทศนิยมเขาจะตัดทิ้งไปเลยนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีการจัดเก็บข้อมูลในรูปแบบของทศนิยมใน field นั้นๆด้วยนะครับ เราจะต้องกำหนด field size เป็น double นะครับ เป็น double นะ สุดท้ายนะครับในส่วนของคอลัมน์ status นะครับ status อย่างนี้นะครับ เราควรที่จะกำหนดชื่อของคอลัมน์นี้นะครับ ของ field นี้เป็น status ไหมนะครับ อาจารย์คิดว่าคำว่า status นั้นนะครับ อาจจะซ้ำกับคำเฉพาะในโปรแกรม หรือว่าชื่อฟังก์ชันนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาเหมือนเดิมครับ อาจารย์ก็จะใช้เป็น emp_status นะครับ status อย่างนี้นะครับ สังเกตว่าในส่วนของ status นะครับ จะมีการเก็บข้อมูลอยู่ 2 แบบ จริงหรือเท็จแค่นั้นนะครับถ้าเขายังทำงานอยู่ก็ให้สถานะเป็นจริงหรือว่า true นะครับ แต่ถ้าเขาไม่ได้ทำงานอยู่แล้วเขาลาออกไปแล้วนะครับ ก็ให้สถานะเป็น false นะครับfalse ก็จะเขียนอย่างนี้ F A L S E นี่นะครับ ก็คือ false ก็คือสถานะเป็นเท็จนะครับ ในการเก็บสถานะของข้อมูลแบบนี้นะ เราควรเลือกใช้ data type เป็นแบบไหนนะครับ ถ้าเป็นคำสั่งในการเขียนโปรแกรมในภาษา Visual Basic นะครับ ในการเก็บข้อมูล 2 แบบนี้ค่าจริงหรือเท็จนะครับ เราจะมีการเก็บ type เป็นแบบ Boolean แต่สังเกตเห็นว่าในส่วนของ Data Type ใน Microsoft Access จะไม่มี Boolean นะครับ ที่อาจารย์เห็นชัดเจนก็คือ yes และก็ no นะครับ yes ก็คือใช่ no ก็คือไม่ใช่ หรือว่าค่าจริงหรือเท็จนั่นแหละนะครับ จากนั้นนะครับในการสร้าง Database เราก็จะต้องมีการกำหนด primary key ด้วยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าในการสร้าง Table แรกนะครับ เขาจะมีการกำหนด primary key ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับกำหนดไว้เลยที่ field แรกเห็นไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากให้ field อื่นเป็น primary key นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนได้ โดยเลือกที่ field นั้นสมมุติว่าผมอยากให้ field emp_user เป็น primary key นะครับ ผมก็คลิกที่ field นั้น 1 ทีนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ field emp_user นะครับ แล้วก็คลิกที่ลูกกุญแจนะครับ เห็นไหมกุญแจหรือว่า primary key ก็จะย้ายมาอยู่ใน field emp user นะครับนะอ่ะตอนนี้อาจารย์ให้ในส่วนของ emp id แล้วกันนะครับ เป็นนี่เซตไว้อย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับ คลิกขวา เห็นไหมอาจารย์มีการคลิกขวาที่แท็บนะแล้วเลือก Save เพื่อทำการบันทึกข้อมูลการดีไซน์ Table นี้นะครับ จากนั้นปิดลงไปเลยนะนี่นะครับ ต่อมาในการ insert ข้อมูลเดี๋ยวอาจารย์จะทดสอบ insert ข้อมูลเข้าสัก 1 คนแล้วกันนะครับ คนแรกรหัส 0001 เก็บได้ เห็นไหม นะครับ username เป็นสม cs001 นะครับ som cs0001 password ก็ 123456 นะครับ เดทเป็นแบบไหน เดทเขามีการกำหนดเป็น 5 2 2022 เดือน 2 นะครับ เดือน 2 อันนี้พฤษภาเมษา มีนาอ่ะตัวนี้เดือน 2 นะครับ เดือน 2 วันที่ 5นะครับ ปี 2022 เห็นไหมเก็บได้ปกตินะครับ name นะครับ หรือว่า full name ก็สมชายนะครับ สมชาย นามดีนะครับ salary มาดูที่ salary นะครับ salary ของสมชายก็คือ 15,000เดี๋ยวสิ15000นะครับ สถานะตอนนี้ก็คือ true นะครับ true ก็ check box ไปอย่างนี้นะครับ เห็นไหมนะครับ เก็บได้นะครับอ่ะสมมติว่า salary ของสมชายมีการปรับขึ้นนะครับ ปรับขึ้นมา 25 สตางค์เราสามารถใส่จุด25 ได้เลย เห็นไหมเห็นไหมใส่จุด25 ได้นะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เรามีการกำหนดในส่วนของ field size เป็น double นั่นเองนะครับทำให้เราสามารถเก็บข้อมูลในลักษณะของทศนิยมได้ด้วยนะครับ และนี่ก็คือหลักการในการสร้างฐานข้อมูลด้วย Microsoft Access นะครับ ทุกคนลองเอาไปประยุกต์ใช้ในการสร้างฐานข้อมูลในโปรแกรมของตัวเองนะครับ ใครที่มีข้อสงสัยที่อยากจะซักถามสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ อาจารย์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปจากดร.ชัว Channel ครับ ขอบคุณครับ